สำหรับทริปนี้เราอยู่กันที่ลาวใต้
เดินป่าลาวใต้หน้าฝน4 วัน 3 คืนไป
ถ้าสมมุติว่าผมเงียบๆไปคือหลับแล้วนะพี่
โอ้ยความสูง
ทางที่ก่อนจะถึงก็ดูกันเอาเองบุกเบิกอีกแล้ว มหัศจรรย์ลาวใต้มากต้องใช้คำนี้เลยทำไมดินแดนที่นี่ถึงน้ำตกสวยขนาดนี้ สำหรับทริปนี้เราอยู่กันที่ลาวใต้กับเส้นทางเดินป่า 4 วัน 3 คืนนะรู้ที่เรามานี่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะก็ต้องมาติดตามดูกันว่าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยคือเส้นทางไหนในลาวใต้นะการเดินทางในครั้งนี้เราก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกของเราพี่ส้มจากแมดแคมป์นะเป็นไงนี่ได้ลงสนามจริงแล้วเป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดี ดีค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยเหนื่อยซะแล้วนี่
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
แล้วก็พี่ซ้อจากครัวแมสนะครัวแมสเขาไม่ให้ออกแล้วหรือไง
อ้าวก็ต้องไปกับทุกคลิปเพราะว่าเราจะต้องมีซีนไง
ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีกินนะ
นะ เรามีพี่สกายไกด์นำทางท้องถิ่นที่มารอรับเราที่ปากเซนะเดี๋ยวขอต้อนรับพี่สกายหน่อยดีกว่าพี่สกายครับ พี่ชื่ออะไรกันเนี่ย
สเก็ตครับครับผม
ทำไมในไทยเขาเรียกพี่ว่าพี่สกาย
แล้วแต่ให้เขาเรียกแบบง่ายๆ สบายๆยังไงก็ได้
จะเป็นสกายสแกตนี่ก็คือบุคคลคนเดียวเท่านั้น
ถูกต้อง
<laughs> ที่แรกเลยในลาวใต้ที่พี่สกายจะพาเราไปวันนี้คือ
นี่ก็คือจุดที่เรายืนตรงนี้คือตาดพาน
ตาดฟานหรือตาดฟานที่คนไทยรู้จักนี่แหละกิจกรรมของเขาคืออะไร
ใช่ ถูกต้อง zipline
zipline
แน่นอน
โชคดีนะซ้อ พี่ไปที่ก่อนพาผมไปแตะขอบฟ้าหน่อยพี่
โอ้โห จัดไป
ไป การมาตาดฟานเนี่ยพี่ต่อมันก็ต้อง zipline มันก็ต้องพี่เท่านั้นไง
พี่เท่านั้นที่จะลงเล่น
น่ะ ไอ้ซ้อ
ขา
หยุ
ขา
ดเลย
เป็นอะไรก่อน
หยุดเลยหยุดเลย
เวลาที่เราไปจะมีเจ้าหน้าที่รอรับเราอีกฝั่งเขาจะให้สัญญาณกับเราสองสัญญาณ สัญญาณหนึ่งคือเบรก สัญญาณที่สองคือไม่ต้องเบรกคือกางแขนไม่ต้องเบรกนะ สามารถจับที่เดิม หรือปล่อยมือได้ กับทุกครั้งนะครับที่เข้าไปใกล้ฐานให้พยายามยกขาขึ้นสูงสองขาเพราะว่ากลัวขาเราจะกระแทกกับตัวฐาน
แล้วขา3 เมตรผมนี่ไปได้แล้วพี่
ได้อุ้ย
ไอ้แค่ซ้อมก็น่าซิดแล้วนะมึงเนี่ยต้องไปถึงมือพี่หรือไงวะพี่ถามจริงๆเถอะ
จังหวะลองมันสั้นกว่าขาผม
อ๋อตะกี้พี่เห็นอยู่ ไล zipline นี่มันเกิดมานานยังไงพี่ มันเป็นกิจกรรมยอดฮิตเลยใช่ไหม
ตอนนี้ ยอดฮิตเลยจะทำให้คนมาเที่ยวเยอะ
ขาผมมันยังไม่สู้อะเนี่ย จะออกไปแตะขอบฟ้าแต่โชคชะตาไม่เข้าใจพี่
<laughs>
ก็เลยส่งไอ้น้องๆไป2 คน
หน้าเลยนะจะสวยกว่า
ถ้าสมมุติว่าผมเงียบๆไปคือหลับแล้วนะพี่
หลับอยู่กลางทาง
<laughs> หลับอยู่ตรงกลางตรงนี้
ตรงนี้เลย
ไป
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เอาไมค์ไปด้วยทำไม ถ่ายทำกันไม่ได้เลยเพราะมึงโดดแต่มึงเอาไมค์ไปด้วย
ใช่ไงพี่ต้องวิ่งตามไปเอาจริงๆแล้ว
อาการเป็นไงข้างนอก
ไอ้จังหวะโหนสลิงไปเนี่ยไม่เหนื่อยไม่กลัวไม่อะไรไอ้จังหวะปีนขึ้นมาดอกสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยว100 เมตรพี่เจิกอย่างเดียว
เออ อ๋อจะเหงื่อเลยออก
ใช่
เออก็ดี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 ละดี
นี่จุดชม เอ้าทำไมอย่างนั้นนะ
ดีดีดีละ
ไปไหมล่ะรอบพี่แล้วนะ
พี่กายเล่าเกี่ยวกับน้ำตกตาดฟานให้ฟังทำไมเขาถึงชื่อตาดฟานนะ
จุดตรงนี้จะมีสัตว์ตัวพาน
ตัวพานมันเป็นไงอะพี่
มันจะคล้ายมันตัวเหยืองหรือว่าจะเป็นตัวกวง
ตัวเหยี่ยงตัวกวง
ใช่
เดี๋ยวนะแล้วมันคล้ายๆอะไรอีก
ละมั่ง
ละมั่งเหมือนกวางอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ค่อนข้างนักล่าเขาล่าก็จะหมดแล้ว
มันก็ใกล้จะหมดแล้วเขาก็เลยเรียกว่าน้ำตกตาดฟาน
ใช่ ใช่แล้ว
น้ำตกตาดฟานก็จะเป็นน้ำตกที่คิดว่าสวยเป็นอันดับต้นๆในสปป.ลาวอีกที่หนึ่งนะเป็นน้ำตกที่มี2สายไหลคู่กันลงมาซึ่งมีความสูงกว่า120 เมตรเลยทีเดียวทางด้านซ้ายจะเป็นน้ำตกห้วยผักกูดและทางด้านขวาจะเป็นน้ำตกตาดเยืองซึ่งไหลลงมารวมกันก็จะเป็นน้ำตกตาดฟานนั่นเองสิ่งที่เขาไหลลงมาบรรจบกันแล้วเป็นละอองน้ำขึ้นมาอยู่ในธรรมชาติที่เขียวขจีขนาดนี้สมบูรณ์แบบมากๆสำหรับน้ำตกตาดฟานแล้ววันนี้เราจะไปไหนกันต่อ
เราจะขับรถไปต่อที่ตาดนภาคตรงนั้นจะเป็นที่
พักค้างแรมเราคืนนี้ใช่ไหมพี่
ใช่มีน้อยคนจะรู้จัก
โอเคนั้นเราออกจากตาดฟานเดินทางกันต่อดีกว่าแล้วรอติดตามกันด้วยนะว่าเส้นทางที่พี่สกายเขาเลือกให้เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นจริงหรือเปล่าไปดีกว่าครับพี่
ได้ ได้ จัดไป
ไป เป็นสถานที่ที่พี่กายพามาต่อจากตาดฟานนี่คือที่ลับแล้วใช่ไหม
ใช่ รับ
ที่นี่มีชื่อว่าอะไรพี่สกาย
พบ ตาดน้ำภาคหรือว่าเขื่อนน้ำภาค
ตาดน้ำภาคหรือเขื่อนน้ำภาค
ใช่ เป็นการสร้างเขื่อนทหารก็ใช่เป็นเขตอนุรักษ์
นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่สามารถเข้ามาได้แน่นอน
โอ้แน่นอนไม่ได้
ต้องมีการขออนุญาต
ใช่
หรือว่าต้องมากับพี่สกายเพราะว่าพี่สกายจะขออนุญาตในการเข้ามาที่นี่
ต้อง ใช่
อันนั้นครับเป็นอะไรครับตรงนั้นโฮมสเตย์เหรอ
อันนี้เป็นโฮมสเตย์
โอ้มีโฮมสเตย์แล้วด้วย
ใช่
ที่แรกที่มาถึงก็เหมือนรู้สึกว่าชิลแล้วอะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองเดินลุยเข้าไปด้วยนะ เราจะไปนอนที่ต้องเดินลุยเข้าไปด้วยนะ
<laughs>
กับที่นี่นะ น้ำตกหรือเขื่อนตากภาค
น้ำภาคแต่ว่าจะมีน้ำตกรวมๆประมาณ20 30ถูกต้อง
ในเนี้ยเหรอ ชัวร์นะว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
โอ้ยแน่นอน
เราก็ต้องข้ามน้ำตกไปอย่างนี้นะ เฮ้ยคืนนี้เรานอนนี่แหละแค่นี้ก็ unseen มากๆเลยมหัศจรรย์ลาวใต้ดูดิ
ใช่ สวยมากอ่ะ
มหัศจรรย์ลาวใต้ครับ มาที่จุดกลางเต็นท์ตรงนี้นะจะมีเพื่อนๆเราที่จะนอนตรงนี้นะพี่ๆเขากลัวแบบฝนตกคืนนี้แล้วน้ำมันไหลเขาก็เลยเอาไม้กระดานมาวางให้นะ เนี่ย แล้วก็จะมีจุดข้างล่างที่เป็นริมน้ำตกที่อยู่บนแคร่เราก็จะกางกันอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูชาวบ้านที่นี่หน่อยดีกว่าว่าวิถีชีวิตอะเขาทำอะไรอยากรู้เหมือนกัน อันนี้เราสั่งข้าวได้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนั้นบอกเขาได้สิกินเดี๋ยวนี้บ่ว้าข้าวบ่ว้าข้าวบ่
อ๋อไม่มีเหรอเราไม่เป็นไรครับ
ยังความหนึ่งความหนึ่งข้าวเหนียว
อ๋อได้ครับและไอตัวนี้รอย่างหรือไงครับเนี่ย พรุ่งนี้เริ่มการผจญภัยกันดีกว่าตอนนี้เราต้องไปกางเต็นท์กันก่อนไป นี่คือจุดที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนะเดี๋ยวเราเก็บข้าวของแล้วออกไปผจญภัยในลาวใต้ต่อดีกว่าวันนี้ในเส้นทางของเราที่เขาบอกว่ามันคือ unseen ในลาวใต้แน่ๆเพราะไม่เคยมีใครเดินทางมาก่อนแต่ตอนนี้ ดูบรรยากาศประสบภัยไปก่อนนะ
จะไปปล้นวัวปล้นควายที่ไหน
กูไม่ใช่นายฮ้อยกูไม่ใช่นายฮ้อยกูก็แค่ผู้ประสบภัยคนหนึ่งเท่านั้นเอง
นี่ว่าอะไรหอย
มาแล้วมาแล้ว
นี่แล้วมันดูเรื่อย
แค่จุดเริ่มต้นก็โดนซะแล้ว
ไป
หนูมีไหมเนี่ย
ฝนหยุดแล้วเราจะเริ่มไปจุดลับของเราจุดแรกแล้วใช่ไหม
เริ่มเดินไปดูน้ำตกตาดน้ำภาคที่ว่ายิ่งใหญ่อลังการเลย
และที่พี่ย้ำมาตลอดเวลาว่ายังไม่มีใครเคยมา
ใช่ทริปนี้ทริปแรกของน้องๆเลย
ทริปนี้ทริปแรกของพวกเรานี่ต้องเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะโดยไกด์เจ้าถิ่นมิสแกตพาเราไป จุดลับใน
น้ำตกน้ำภาค
น้ำตกน้ำภาคเราไปกันดีกว่า
<laughs> ถูกต้อง ไป
ทุกคนเราจะได้เดินป่าแล้วตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะของการที่เดินป่าเข้าไปในน้ำตกลับของลาวใต้ที่เราจะไปครั้งนี้นะสภาพป่าก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดิบชื้นมากแล้วมันเป็นหน้าฝนด้วยฝนตกนะ คราวนี้ก็เฟี้ยวด้วยเป็นเกงขาสั้นด้วยไม่รู้ท่าจะเกาะตอนไหนนะ
ข้างหน้าเขากรีดอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน พูดถึงเขาเขาก็มาทันที เห็นความดิบชื้นของที่นี่ปะดูดิป่าอุดมสมบูรณ์มากมอสขึ้นขนาดนี้นะ อันนี้มันเป็นจุดชมวิวเหรอครับ
ถูกต้องครับตรงนี้คือจุดชมวิว
แต่ตอนนี้หมอกลงหมดเลยเนาะโอ้โหมันเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยเคยหลงไหม
มีหลง
กฎข้อห้ามของเขาคืออะไร
เพราะว่าเขาหลงรักเขาหลงรัก
ก็ดูจากป่าแล้วหาทางออกไม่เจอเลยแหละหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะเดี๋ยวจากจุดชมวิวนี้เราจะไปไหนกันต่อเราก็เดินไปเรื่อย
ๆเราจะลงไปน้ำตกก่อนตอนนี้
นี่เราก็มาถึงจุดที่จะลงไปที่น้ำตกแล้วจุดที่มันลงไปมันจะเป็นดิ่งเลยเขาก็เลยให้ทิ้งสัมภาระไว้ข้างบนก่อน1 ชั่วโมงในการลงไป
ฮะจริงเหรอ
ใช่
อุ๊ยมาทำไม
ลงไปเปียวจ้า
ผมรู้จักกัน
รู้จักกันมาทักกันเลย
ไปนะ
อันนี้คือทางลงที่ไปน้ำตกลับของเรานะก็ดูดิ
ลงไม่ได้ว่ะ
ดูทางลงดิ
ลงไม่ได้อ่ะมันสูงอ่ะ
ขาเดียวเราน่าจะต้อง แบ่งๆกันว่ะ
ดูทางลงที่ไปน้ำตกลับของเราในวันนี้นะเนี่ยแลกกับทางอย่างเงี้ยนะตกมันต้องสวยอลังการแน่นอน
ลำบาก
ดูท่า
อุ๊ย น้ำตามมือ
โอ้ยความสูง
ยังไง ขึ้นยังไงก่อน คือลงอย่างนี้แล้วขึ้นยังไงวะ
เนี่ยแบบนี้แหละลูก
เอาละ
อีกขานึง
ระวังลื่นนะ
หลังลงเหมือนเดิม
ไม่ใช่
เอาเท้าลงโอเค
มึงกับกูดูรักกันดีนะทริปเนี้ยนะ
ไงเป็นที่เรียก
น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำหาต้องหินเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เย็นสบาย
ไม่ได้จะกินอ่ะ
ไอ้พวกที่บอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้มันโง่
เราฉลาด
กูยอมโง่กูยอมโง่
มันจะมีแค่ที่นี่ที่เดียวที่เข้ามาได้ที่อื่นไม่ได้ นั้นข้างล่างก็เข้าไม่ได้อันนี้จะมีที่นี่ที่เดียว จุดนี้มันเป็นจุดที่ว่าไฮไลท์ที่สุดไฮไลท์ที่สุดที่น้ำตกที่มีอยู่ใน น้ำภาคน้ำตกน้ำภาคนี่มีที่เดียวนี่แหละที่เป็นอลังการที่สุดเลย จริงๆแล้วเราอยากพาลงข้างล่างแต่ว่ากลัวมันแรงมันมากเกินมันรับไม่ได้
พี่กระโดดตามพี่กระโดดตาม
พี่ที่เขานำทางเนี่ยเขา เป็นพรานมาก่อนแต่จริงๆไอ้ผู้ที่มากับผมเนี่ยอดีตก็พรานเหมือนกัน
เป็นนายพรานเอ้า ไม่ได้เป็นนายพราน
อันธพาลอันธพาลมึงอะ หรืออะไรนี่ทิ้งเลยเหรอหรือว่าไง อ้าวบรรยากาศในค่ำคืนนี้ก็เอาอีกแล้วขาดไม่ได้เลยก็ต้องอาหารพื้นบ้านอย่างนี้นะพี่กายนะ
ถูกต้องแล้ว
เป็นไงของหวาน
ลองชิมก่อนนะครับ
ด้วย
แต่ต้องเอาผักด้วยนะ ตั๊กแตนเนี่ยก็ต้องพี่ไม่ใช่สายตั๊กแตนหรอก
ของขวัญอีกแล้วเหรอ
ของขวัญอีกแล้ว
หน้าเขาฟินแล้วกันวะ
ไอโมเลกุลเวลาละลายอย่างนี้กินเข้าไป ให้พลังงานอะไรในร่างกาย
เอาเช้าวันที่ 3 ของเราในลาวใต้วันนี้ หลังจากที่เรากินข้าวเช้าอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้ที่พี่สแกนแนะนำเป็นที่ไหนเอ่ย
พี่จะพาน้องๆไปอีกที่หนึ่งนั่นก็เป็นโฮมสเตย์ที่พี่สร้างกับมือเอง แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนั่นก็คือน้ำตก
ลับไหมน้ำตกลับอีกไหม
โอ้ลับอีกแล้ว
ลับอีกแล้วลาวเหมือนที่ป่าโบลาเวนที่ลาวใต้เนี่ย
ครับ
อากาศเฉลี่ยของเขาจะอยู่แค่ 24-25 องศาตลอดปีจริงปะ
ต้องเก็บกาแฟแบบว่าจนแบบว่าต้องนุ่งตุ้มผ้าห่มด้วย
เพราะว่าที่นี่ทำกาแฟเป็นหลักด้วยใช่ไหม
อาชีพเลย
ที่ลาวใต้เราปลูกกาแฟอันนี้คือธุรกิจหลักของชาวลาวใต้เลยใช่ไหม
ใช่
นั้นพี่แก๊สเราออกเดินทางกันดีกว่า การมาที่ป่าที่ลาวใต้ที่นี่ก็ต้องดูนะว่าการมาในพื้นที่น้ำภาคแห่งนี้การเข้ามาต้องข้ามน้ำมาอย่างนี้ ออกก็ต้องข้ามเหมือนเดิม
ไปรักกันตอนไหนเนี่ย
ชอบคอกันมานานแล้ว เกี่ยวข้ามน้ำมาเสร็จแล้วก็ต้องเป็นการโบกมือลาพี่ๆทั้งสองแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อกับพี่สแกตนะขอบคุณมากเลยพี่โอ้โหแล้วที่นี่ต้องบอกบรรยากาศสุดยอดมากๆ
ครับผมฝากผลงานจากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
มีวันนี้มีวันข้างหน้าต้องมีแน่นอน
มีแน่นอน
ผมก็เชื่อ
ไปฝึกซ้อมเยอะๆนะพี่ขาแข็งแรงวันหลังไปกับผมมันจะได้ไม่อายคนอื่นเขานะ
อันนี้บอกพี่เขา
บอกกูนี่แหละบอกกูนี่แหละ บอกตัวเองบอกตัวเองเราต้องโบกมือลากันแล้วพี่ขอบคุณมากเลยครับแล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ พี่แก๊สเรามาถึงจุดชมวิวตรงนี้มันเป็นน้ำตกอะไรพี่เห็นมีอยู่สองอัน
อันนี้จะเป็นน้ำตกตาดคด
ตาดคด
ถูกต้องส่วนนั้นจะเป็นตาดย้อย
วันนี้เราจะไปที่ตาดคดหรือตาดย้อยดี
เรามีเวลาน้อยถึงแค่ตาดย้อย
เดี๋ยวเจอกันตาดย้อย
<laughs> จัดไป
ตาดย้อยเราไว้พรุ่งนี้ไหม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพักผ่อนชิวๆสักวันไหม
เวลาไม่ได้ด้วย
เวลาไม่ได้ด้วยปะ
เดินไปถึงครึ่งทางน่าจะมืดเลยกัน
ดีไหมพี่แก๊ส
พี่ว่าผมคิดดีมากเอาอย่างนี้แหละ
ไม่จริงๆเราไม่ไหวหรือเปล่าร่างกายเราไม่ได้หรือเปล่า
ไหว พี่เป็นห่วงน้องๆนะ
พี่สแกนเนี่ยนะ
เอ้ยเราเนี่ย วันนี้เราไปตั้งแคมป์ก่อนปะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปตาดย้อยไหม
ได้ดิ พี่เอกไอ้ที่โบลาเวนนี่เขาฮิตปลูกต้นมะยมกันเยอะขนาด
โอ้ยไอ้โง่โง่บรมโง่เนี่ยมึงเนี่ย
เอ้าแล้วมันต้นอะไรเนี่ย
มะเขือพวงมะเขือพวง ไม่ใช่มะเขือพวงหรอปะ อ๋อเนี่ยเหรอที่เป็นจุดกางเต็นท์ลับที่เขาบอก
คือเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นโฮมสเตย์ตรงเนี้ยแต่เขายังทำไม่เสร็จ
ก็เลยให้เรามากางเต็นท์ก่อนที่เราบุกเบิกที่แรกเลยเหรอ
ที่แรกเลย
ลงมาดูโค้งน้ำข้างล่างนี่ดิโคตร unseen เลยเนี่ยเขามอบสิ่งพิเศษให้เรานะ เพราะว่านี่มันคือกลางป่าในลาวใต้จริงๆนะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนทำมาเป็นแท่นนั่งให้เราอะเมื่อคืนนี้ดูดิ
คือตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าแล้วก็สลับกับโขดหินเนี่ย
มันธรรมชาติจริงๆนะเนี่ย เริ่มเข้าสู่ยามค่ำคืนในแคมป์ของเราแล้วพี่ซ้อมีภารกิจแล้วของที่มันเหลือเนี่ยเป็นภารกิจที่ต้องให้คุณรังสรรค์เมนูแล้ว
หุงข้าวนะครับวันนี้
ลงอย่างนี้เลย
ลงเลยเหรอ เฮ้ยเราพาคนกินข้าวหม้อเดียวกันเหรอ
เช้าวันที่ 4 ของเรานะในลาวใต้ตอนนี้ตามคำสัญญาเราก็ต้องไปน้ำตกตาดย้อยนะเอาพรานผู้นำทางเราหาย
ใช่น้ำตกตาดย้อยครับ
น้องก็เพิ่งตื่นนะ ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
ไม่วันนี้พักเรียนแล้ว
วันนี้หยุดเรียน
จองโต๊ะพิเศษครับว่า
นี่เหรอทางที่เราไปตาดย้อยพี่แก๊สแล้วเราจะมองเห็นทางไหมเนี่ยข้างล่างมีใครเผาข้าวหลามอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำภารกิจที่ตาดย้อยให้สำเร็จตามที่เราสัญญาไว้เมื่อวานพี่
จัดไป
เห็นทางแน่นะ
เห็นแน่
ไป พี่แก๊สถึงแล้วเหรอตาดย้อยเหรอเนี่ย
ใช่ตาดย้อย
โอ้โหนี่เดินมา2 ชั่วโมงกว่านี่ตาดย้อยเหรอเนี่ย
ตาดย้อย
นี่เราเดินมาสักพักกันแล้วพี่แก๊สเนี่ยเหรอข้างล่างเนี่ยเหรอ
ถูกต้อง
ตาดย้อยไหนบอกว่านิดเดียวไงวันนี้ <laughs> ไหนบอกเบาๆไง <laughs> ตาดย้อยนี่ถือว่าเป็นที่ลับไหมหรือว่าเป็นที่ที่ท่องเที่ยวปกติ
ลับเลย
ก็ลับเหมือนกันเพราะว่ามันไม่สามารถขับรถมาแล้วถึงต้องเดินลงไปดูเท่านั้น
ถูกต้อง
เดินก็เดิน ใกล้จะมาถึงน้ำตกตาดย้อยแล้วนะซึ่งน้ำตกตาดย้อยนี่ก็ไม่มีในจุดเช็คอินหรือ Google Map ด้วยก็น่าจะเป็นน้ำตกลับจริงๆทางที่ก่อนจะถึงก็ดูกันเอาเอง บุกเบิกอีกแล้ว
It's okay <laughs>
อันนี้แกตบอกว่าทางปกติไม่ลำบากมากเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว แก๊สเล่นกูอีกแล้ว
อีกนิดนึง
เลย
นิดนึง
เชิบเชิบเชิบ
ไอ้น้องน้ำมันแรงนะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตาดย้อย โอ้ยแต่ก่อนจะมาถึงก็ใช้พลังงานเยอะพอสมควรนะทั้งลุยน้ำทั้งลุยป่ามาก็ต้องบอกว่าสุดๆแต่ ได้ภาพอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ย มหัศจรรย์ลาวใต้มากต้องใช้คำนี้เลยทำไมดินแดนที่นี่ถึงน้ำตกสวยขนาดนี้ สุดยอดมากๆเบื่อกันยังกับการอยู่ด้วยกันมา4 วัน 3 คืน
ไม่เบื่อเลยมีต่อไหม
เบื่อใครนะ มันมีอีกไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ใช่ไหมพี่ น้ำตกที่สูงขนาดเนี้ย
โอ้ มีเยอะมาก
อย่าลืมนะ ถ้าค้นพบอันไหน ตาดน้ำแมสไปตั้งชื่อเขาสักอันหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบการเดินทางอย่างเงี้ยนะ ที่ไม่ได้เห็นแต่วิวข้างบน เดินลงมาสัมผัสกับบรรยากาศข้างล่างอย่างนี้จริงๆ ก็ติดต่อมาได้ที่พี่สแกตเลย ลิสต์มาได้เลยว่าอยากได้เส้นทางยังไง อยากได้สบายกว่านี้ หรืออยากได้ลำบากกว่านี้เขาจัดให้ได้หมดนะ ของเราก็เอาประมาณนี้แล้วกัน เพราะแผลกูเต็มตัวหมดแล้ว แผลกูเต็มตัวหมดแล้ว ไหว้แล้วไม่เอาแล้วนะ
โอ้ คนที่ว่าสู้ต่ออยู่
คนนี้ก็สุดยอดเลยแล้ว เอาเราพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี
สบายดี ขอบใจ